สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับหมอศิริพรออนไลน์ วันนี้หมอมีคำถามจากผู้ชมว่าไข้เลือดออกเนี่ยต่างจากโรคอื่นอย่างไรนะคะ ไข้เลือดออกเนี่ยจะต่างจากโรคอื่น นะคะ ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นโรคอื่นเวลาไข้ลดเนี่ยเราจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ สดชื่นแจ่มใสมีเรี่ยวมีแรงนะคะ กินได้เล่นได้ไม่ซึมถ้าเป็นเด็กนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สดชื่นแจ่มใสนะคะ มีเรี่ยวมีแรงฟื้นตัวนะคะ ในไข้เลือดออกนะคะ ระยะไข้ลงเนี่ยจะกินเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ระยะนี้จะมีน้ำรั่วนะคะ ออกจากผนังหลอดเลือดเข้าไปสู่อวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ถ้าไปอยู่ในช่องท้องก็จะมีอาการแน่นอึดอัดช่องท้อง ถ้าไปอยู่ในตับม้ามก็จะมีอาการตับม้ามโต คนไข้ก็จะมีอาการเจ็บชายโครงขวาชายโครงซ้ายนะคะ ถ้าไปอยู่ในเยื่อหุ้มปอดนะคะ ก็จะมีอาการแน่นหายใจไม่สะดวก ถ้าหากว่ามีปริมาณน้ำรั่วมากก็จะทำให้ มีอาการหอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการน้ำรั่วเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วใน สิบสอง ชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็กินเวลา ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะรู้สึกว่าพอไข้ลดแล้วเขาก็จะรู้สึกไม่สบายนะคะ มีอาการแน่นอึดอัดหายใจไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ถ้ามีการรั่วปริมาณมากๆ ความดันก็จะต่ำนะคะ ถ้าเข้าถ้ายังปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาคนไข้ก็เข้าสู่ภาวะช็อก ก็จะมีชีพจรเต้นเบานะคะ เหงื่อออกกระสับกระส่ายซึมลง แล้วก็ถ้ายังปล่อยทิ้งไว้ก็จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีอาการอย่างนี้นะคะ คือไข้ลดแล้วอาการแย่ลงนะคะ ถ้าเป็นเด็กก็ซึมลงไม่กินไม่เล่น ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่อนเพลีย หน้ามืดตาลายเหงื่อออกใจสั่นนะคะ ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอ เพราะว่าเราต้องได้รีบได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออก และได้รีบให้การรักษาอย่างทันท่วงที ก็จะมีการให้สารน้ำนะคะ เข้าไปชดเชยสารน้ำที่รั่วออกนะคะ ทำให้ความดันของเราชีพจรของเรากลับมาอยู่ในภาวะปกตินะคะ เราก็จะเห็นว่า ไข้เลือดออกเนี่ย ที่มีการเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่า ไปรับการรักษาช้านะคะในระยะไข้ลง เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าผู้ป่วยเองก็คิดว่าเออไข้ลงแล้วคงจะหายนะคะ เหมือนโรคอื่นๆ ก็เลยไม่ได้พาไปพบคุณหมอนะคะ ก็ทำให้คนไข้กะนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ โดยที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไข้เลือดออก หรือได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า วันอันตรายของไข้เลือดออกเนี่ยก็คือวันที่ไข้ลงนะคะวันนี้นะคะหมอก็คิดว่าข้อมูลที่หมอเล่าให้ฟังในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ แฟนคลับของหมอนะคะและในครั้งหน้า ฝากติดตามด้วยนะคะว่าหมอจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้แฟนๆของหมอได้ฟังนะคะสำหรับวันนี้หมอขอลาไปก่อนสวัสดีนะคะ